ค่ะ เมื่อวานนี้ก็เอาอาหารมาจากโรงเรียนแบบนี้เลยนะคะ กระสอบซ้ายมือนี่อยู่บ้านนะคะ นุกบอกว่าพี่ อ่า ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านที่อยู่แดนไกลอีกท่าน ท่านได้ส่งมาให้นะคะ อาหารหมาก็มาวันเดียวกันนะคะ กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะคะ ที่ท่านเมตตาเด็กๆนะคะ ทั้งของพี่ปูแล้วก็ของท่านผู้ใหญ่ใจดี ที่อยู่แดนไกลท่านส่งให้นะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทั้งสองท่านนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ตอนนี้ทำคลิปเสียง ตัดต่อตอนกลางคืนนะคะ ตอนกลางคืนสี่ทุ่มกว่า เพราะว่า เอาน้อง เอาน้องตุ๊กตาออกมาใส่ชุดนะคะ เมื่อเช้านี้น่ารักไหมคะ เพราะว่าวันนี้ก็ไปทั้งวันนะคะ ทำอะไรเสร็จ เกี่ยวกับเด็กๆก็ไป หาเด็กจรนะคะ ก็ดูคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ตุ๊กตาของเราเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ใส่กระโปรงนะคะ ใส่กระโปรง ก็ อยากออกมาเล่นจนลืมตัวว่า แม่ใส่เสื้อให้นะคะ แล้วก็ ไม่สนใจเสื้อเลย แล้วก็ เอ่อ สังเกตสิ่งรอบข้างอย่างเดียวเลยนะคะ ลืมค่ะ เมื่อวัน เมื่อครั้งก่อนนู้นที่แม่ใส่ให้เนาะ เขาชุดนี้แหละ เขาถอดออกเลยนะคะ ก็ วันนี้คงจะ คงจะตื่นเต้นที่ได้ออกมา อาบแดด แล้วก็ ลืมไปว่าตัวเองใส่เสื้อ <laughs> ก็เลยลืมถอดนะคะ ก็เลยลืมถอด แม่นุก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ สำหรับท่านผู้ใหญ่ใจดีจากแดนไกลนะคะ เห็นท่านบอกว่าท่านเลี้ยงแมวจรด้วยนะคะ เออ แม่นุก็ต้อง อ่า ขอ อ่า อวยพรให้ท่านแบบว่ากับลูกๆของท่านนะคะ กับแมวที่ท่านดูแลอยู่ ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั้งท่านแล้วก็ทั้งแมวนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ท่านคอมเมนต์มาว่าสั่ง สั่งเบาะ สั่งที่นอนมาให้นะคะ ก็รอนะคะ รอ รอชมนะคะ น่าจะเป็นของบัวขาว แล้วก็เป็นของ ของแมวด้วยนะคะ ไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนะคะ ก็ขอบพระคุณท่านล่วงหน้านะคะ แม่จำปีนะคะ เมื่อกี้นี้ อันนี้ อันนี้ก็ลองอุ้มดูนะคะ ลองอุ้มดู ก็ไม่ดิ้นนะคะ ก็ไม่ดิ้น ก็ไม่โวยวาย อยากอาบแดดนะคะ หนูอยากอาบแดดนะ ไปแล้ว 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 เห็นไหมคะว่าเดินยังเดินยังไม่เก่งเท่าไหร่ แต่เช้าเลยค่ะนก เผลอแป๊บเดียวมันมาแบบนี้เลยค่ะ นก นกเอามานะคะ นกเอามา มาดูเด็กๆในบ้านบ้างนะคะ รับเล็บค่ะ แม่นุกสั่งมาให้อันหนึ่งนะคะ สั่งมาให้อันหนึ่ง สั่งมาครบกรงไม่ได้นะคะ ช่วงนี้แม่นุก แม่นุกไม่มีตังค์ เพราะว่า มันยิ่งจะสิ้นเดือนมันต้องยิ่งประหยัดไว้กินไว้ใช้นะคะ นี่ถุงเขียวๆนี่อาหารของพี่ทอง อาหารของพี่ทองที่พี่ทองเนี่ยกินไม่เหมือนเพื่อนนะคะ เพราะว่าลำไส้พี่ทองไม่ดีนะคะ มันหมดนะคะนะ นุกก็ไม่รู้ว่าเขาจะกินแม็กซิม่าได้ไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่อยู่บ้านเช่าแล้ว เขากินอะไรเขาก็อ้วกหมดนะคะ อ้วก อ้วก อ้วกออกมา แล้วพอเปลี่ยนเป็นยี่ห้อเมื่อกี้สีเขียวเขาก็ไม่ค่อยอ้วกนะคะ แต่ว่ามันหมด เดี๋ยวจะลองให้กินของที่มีอยู่เนี่ยค่ะ เมนูเก็บใส่อย่างนี้ไว้แล้วเมนูจะเอาเข้าห้องนะคะ เก็บไว้ในห้อง ลองดูว่าพี่ทองจะกินได้ไหม จะอ้วกไหมนะคะ พี่ทองเป็นอะไรที่ลำไส้ไม่ดีนะคะ พี่ทองถุงทองแมวสามขาเนี่ย เขาพิการมาตั้งแต่เกิดนะคะ เขามีสามขา ก็ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหมนะ ก็ต้องลองดู ถุงหนึ่งก็ ถุงหนึ่งก็ เพียวริน่าวันอะ สีเขียวอะ ของพี่ทอง ที่ ที่พี่ทองกินนะคะ อันนั้นน่ะ ดี ดีกับลำไส้เขามาก แต่ว่ามันราคามันจะสูงกว่า สูงกว่าเด็กๆที่กินทั่วไป มันบ้านบ้านหนึ่งจะมีนะคะ จะมี อุ๊ย <laughs> อันนี้ <laughs> อาฟูนะคะ อาฟู อาฟูเข้าไปในถุง ในกระสอบอาหารนะคะ ในเด็ก เด็กบ้านหนึ่งเนี่ยจะมีตัวหนึ่งนะคะ ที่ ที่กินไม่เหมือนเพื่อน ก็มีหลายบ้านอยู่นะคะ ที่ ที่ อ่า ร่างกายเขาไม่โอเค แล้วเขาก็กินไม่เหมือนเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ บ้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ บ้านนี้ก็คือพี่ถุงทองนี่แหละ เขา ไม่รู้สิคะ เขาลำไส้ไม่ดีเอาซะเลย เขากิน กินอย่างอื่นไม่ได้ค่ะ ก็ขอให้เขากิน กิน กินกับเพื่อนได้ ไม่อ้วกไม่อะไร ถ้าอ้วกแล้วมันลำบากนะคะ เราก็ไม่สบายใจว่าเขาเป็นอะไร เคยพาไปหาหมอแล้วก็ ก็เหมือนเดิม นี่ก็อยู่ในกรงก่อน เพราะว่าน้องๆเขาออกมาเล่น อันนี้ก็จะเป็นน้องผาสุก น้องวีจี แล้วก็น้องเมตตา อันข้างหลังนู้น สามขานู้นก็จะเป็นน้องถุงเงินนี่ นี่ ช่วยเหลือมาจากทุ่งนาค่ะ น้องถุงเงินก็พิการเหมือนกัน มีแมวพิการอยู่สองตัวค่ะ สองตัว ที่นี่นะคะ ถุงทองแมวสามขา แล้วก็ถุงเงินนี่ค่ะ ถุงเงินก็สามขา นี่น้อง น้องผาสุกช่วยมาจากโรงเรียนค่ะ อันนี้น้องเมตตาก็ช่วยมาจากโรงเรียนอีก โอ้ย มีแต่คนเอาแมวไปทิ้งนะคะ ที่บอกว่าจะไม่อยากรับแมวเพิ่มแล้วเนี่ย พอไปเจอเข้าจังๆ มันก็มันก็เลี่ยงไม่ได้อยู่ดีค่ะ มันก็ปล่อยผ่านไม่ได้อยู่ดี สังเกตว่ายิ่งดึกยิ่งเสียงแหบเสียงแห้งนะคะแม่นุกนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เออ น้องเกรนะคะ น้องเกร น้องเกรสีเทาของเรานะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ อันนี้แม่แม่เปิดนะคะ แม่เปิด แม่ของน้องตุ๊กตาที่ใส่กระโปรงเนาะ อ่า อันนี้เจ้าส้มนะคะ เจ้าเบน น้องเบนหรือน้องส้ม อ่า ก็ปล่อย ปล่อยแม่เปิดออกมาผ่อนคลายบ้างนะคะ เพราะว่าอยู่ในกรงก็เขาไม่เคยอยู่แบบระบบปิดเนาะ เขาก็ อ่า ก็เลยให้เขา เขาเข้าออกในกรงนะคะ เอาเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวดู ดู ดู ดูเด็กเทาจะง่วงนะคะ ดูนะแม่นุกจะ จะดูเขาจะ ตอนแรกแม่นุกก็นั่งดูเขาอยู่เหมือน เหมือนเขาจะหลับเนาะ เหมือนเขาจะหลับแบบว่ากินอิ่มแล้ว เหมือน เหมือนคนน่ะ เวลากินอิ่มแล้วแบบว่าหนังตามันก็หย่อนอย่างเงี้ย นี่นี่ <laughs> อันนี้ก็ง่วงนะคะนี่ แต่ว่าไม่ไปไหนนั่งเฝ้าแม่นะคะ ถ้าแม่อยู่ เขาจะไม่ไปไหน เขาจะเฝ้าแม่แบบติดแม่มากนะคะ เจ้าส้มนะคะ แล้วก็นุกก็สังเกตว่าสีเทาจะหลับ ดูนะเขาจะ เขาจะหลับให้ดูนะคะ ที่แม่นุกไม่ลุก ไม่ลุกหนีไปก็เพราะว่ากลัวบัวขาวจะมาทางนี้นะคะ บัวขาวมาแล้วเขาจะแตกตื่น เขาจะไม่ชอบบัวขาว เพราะว่าส้มกับเทาเนี่ยเขาจะมาทีหลังกับเปิดเนี่ย เขา เขาเห็นไหมเขาหลับแล้ว เขาจะมาทีหลัง เขาไม่ได้มาโตที่นี่นะคะ เขาจะแบบ เขามาจากอีกกลางกลางซอยหรือเปล่าก็ไม่รู้ นั่นนะคะหลับแล้ว น่ารักไหม คือ <coughs> ขออภัยด้วยนะคะ เสียงไม่มีค่ะ ดึกมาก คือนึกถึงเวลาที่เราง่วงเนาะ เวลาที่เราง่วงมากๆเนี่ย เราได้งีบสักห้านาทีนี่เราจะสดชื่น นุกก็เลยไม่ลุกไปไหนนะคะ นุกก็เลยนั่งเฝ้าเขาให้เขานอนก่อน <coughs> เพราะว่านุกกลัว กลัวบัวขาวจะเดินมาทางนี้นะคะ แล้วเขาจะตื่นมาก เขาจะตกใจ ก็เลยนั่งเฝ้าเขาก่อน ให้เขานอนก่อน นอนยิ้มอยู่นี่แหละ รู้เขานอนยิ้มค่ะดู คือ คือปากเขามันเหมือนเขายิ้มค่ะ จริงเขาไม่ได้ยิ้มหรอก ปากเขาเหมือนยิ้มมากกว่า ใช่ไหมคะ จริงๆ จริงๆไม่เคยมานอนอย่างนี้นะคะ แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าเขาไปนอนที่ไหนด้วย เวลาเขากินอิ่มเขาก็ไปอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นแมวที่มาจากทางอื่น แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าที่นี่มีอาหารกินแล้วก็มีผู้หญิงคนนี้ มีผู้หญิงแก่ๆคนนึง <laughs> ที่เรียกเขาว่าลูกนะคะ แล้วเขาก็มีกินนะคะ เขาก็เลยมา นี่ เจ้าเบนก็เหมือนกันค่ะ เบนหรือสีส้ม มีสองชื่อค่ะ ตอนแรกเรียกสีเทากับสีส้ม แต่ตอนนี้มีท่านผู้ใหญ่ใจดีต่างแดนอีกท่านหนึ่ง ท่านให้เรียกน้องว่าเจ้าเบน สีส้ม และเจ้าเจ้าเกรสีเทา อันนี้แม่เปิด นี่แหละค่ะ ตอนแรกแม่เปิดจะมาก่อนเพื่อนเนี่ย มาก่อนเพื่อนเลยมา มองมองมองแล้วก็มากินอาหารจนจนคุ้นชิน แล้วก็สองตัวนี้ก็มาตาม น้องเกรกับน้องเบนนี่ก็มาตาม นุกก็เลยมีคนบอกนุกว่าเขาเป็นแม่ลูกกัน เขาน่าจะเรียกกันมาอย่างเงี้ยค่ะ อุ้ยดูหน้า อุ้ย อุ้ยดูหน้า ดูหน้า แต่ว่าทำหมันแล้วนะคะ น้อง น้องเกรทำหมันแล้ว ตัวเมีย ตัวเมียนะคะเนี่ย เขาไม่ใช่ตัวผู้นะคะ ถ้าตาเขาเป็นสีซอฟต์ลง เขาจะ เขาจะเหมือนตัวผู้ เขาจะเหมือนตัวเมียอยู่ อันนี้ก็มาเด็กๆ ข้างบ้าน นุกก็อยู่ข้างบ้านนะคะ แต่ว่าเข้ามาหาพวกเขานะคะ กรงข้างบ้าน อันนี้โซดา อันนี้เฮงเฮง อันนี้ก็ข้างบ้านอีกนะคะ กรงของ ของมะขามนะคะ อันนี้น้องสายทานตัวผู้ตัวใหญ่มากนะคะ น้องสายทาน ลูกพ่อวันอาย เอามาดูน้อง อันนี้น้ำอ้อยนะคะ น้องน้ำอ้อย เขาจะชอบนวดมากค่ะ น้ำอ้อยไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร เขาจะชอบนวด นวด นวดแบบนี้นะคะ มีน้ำตาล น้ำหวาน น้ำอ้อยนะคะ สามตัว แต่ แต่น้ำตาลจากเราไปแล้วนะคะ เหลือแต่น้ำหวานกับน้ำอ้อยนะคะ ที่เป็นแม่ลูกของ ลูกของแม่ไฝ อ่า ลูกของแม่ แม่ไฝใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นแมวที่ตลาด นุกเคยถ่ายคลิปน้องแมวตัวนี้ไว้ ไว้นานแล้ว ในคลิป คลิปก่อนๆนานแล้ว เวลานุกมากินก๋วยเตี๋ยว อ่า ร้านตรงข้ามเนี้ย เมื่อไหร่นุกก็จะเห็นน้องนอนอยู่ในตู้นะคะ อันนี้เขาออกจากตู้มานะคะ ดูนะคะ ดู นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงข้ามกัน ก่อนที่นุกจะไปหาเด็กจรนะคะ นุกมากินก๋วยเตี๋ยวก่อน เข้าเที่ยงนะคะ นี่เขา เขาจะอยู่อย่างนี้ นุกจะชอบมาคุยกับเขานะคะ <laughs> นี่เจ้าของเขาขายของ เป็นร้านขายของนะคะ เขาจะอยู่ในตู้แบบนี้นะคะ อยู่ของเขาอย่างเงี้ย อยากผ่อนคลายเขาก็ออกมาเหมือนเมื่อกี้นี้นะคะ เสร็จแล้วแม่นุกก็เลยแวะมาที่โรงเรียนมาเอาอาหารเปียกที่ตั้งแต่วันศุกร์นะคะ ที่แม่นุกเอาไปไม่ไหวนะคะ แม่นุกก็เลยมาเอาวันนี้ อ่า มาเอาวันเสาร์ มาเอาวันนี้แล้วก็ไปหาเด็กจรต่อนะคะ ก็กราบขอบพระคุณพี่ปูอีกครั้งนะคะ นุกพูดผิดนะคะ แปดโหลนะคะ พี่ปูให้ไม่ใช่หกโหล ขอบพระคุณมากนะคะ แล้วก็มาหาเด็กจรนะคะ เด็กจรทางไปก่อนจะถึงบ้านน้องแจนเนาะ วันนั้นก็เห็นน้องแจนนะคะ เห็นก็สงสารนะ นุกก็ไม่มีอาหารเม็ดหมาให้น้องแจนเลย เพราะว่าน้องแจนบอกว่าอาหารเม็ดหมาหมดแล้ว น้องแจนเขาก็เลี้ยงหมาจรไว้สามตัว แล้วก็ เขาก็เอาไปเผื่อหมาจรแถวนั้นด้วยนะคะ แถวบ้านเขา นุกก็ไม่ โอ้ ไม่ได้มีให้เขาเลยนะคะ แล้วก็ ตอนกลับบ้านก็ อีกกลุ่มหนึ่งสองตัวเนี่ยค่ะ ที่หมาจรที่อยู่ปั๊มน้ำมันนะคะ นุกก็เอาให้เขากินนะคะ สงสารนะคะ จริงๆแล้ว นุกให้กินทุกวันนะคะ เพราะว่านุกออกจากบ้านทุกวันอยู่แล้ว แล้ว กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ มาถ่ายคลิปมาปล่อยบัวขาวชาเย็นออกมาเล่น แต่ว่าวัน วันเสาร์อาทิตย์เนี่ย นุกถึงจะมีเวลาถ่ายคลิป ถ้าวันทำงานเนี่ย เลิกโรงเรียนมาก็รีบอย่างเงี้ยค่ะ ไปโรงเรียนก็รีบก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิป แต่ว่า เด็กจรนี่นุกให้กินทุกวันนะคะ ทุกวันเลย อย่างน้อย จะได้กินมากกินน้อยก็ขอให้ได้กินอย่างเงี้ยค่ะ นุกถึงบอกว่า นุกยินดีมากๆสำหรับอาหารที่ทุกท่านจะเมตตาสำหรับหมาจรจะเป็นอาหารยี่ห้อไหนเขาก็กินเพื่ออยู่นะคะ เขากินหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เรียกบัวขาวกับชาเย็นเข้าบ้านแล้วนะคะ เพราะว่า อาหารเนี่ยเมื่อเมื่อถึงเวลามันก็หมดไป เพราะว่าเด็กเขากินเขาใช้ใช่ไหมคะ อย่างทรายแมวอย่างอาหารเนี่ย เมื่อถึงเวลาที่มันจะหมดมันก็ต้องหมดไป เพราะว่าต้องกินต้องใช้เนาะเด็กๆ แม่นุกก็เลยนั่นแหละค่ะ ก็ ก็ขออาหารอยู่เรื่อยนะคะ ขออาหารอยู่เรื่อย ทุกท่านก็คงจะเข้าใจนะคะ ที่ เด็กๆที่นี่ก็เยอะ แล้วก็แบ่งปันให้เด็กๆจรด้วยนะคะ แม่นุกก็ทำคลิปเสียงนะคะ ที่ที่บ้านนี่แหละตอนดึกๆนะคะ อ่าก็ ขอบพระคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเด็กๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ